เนี่ย ได้แบบนี้นะครับ นี่ครับโอ้โห ต้มมะระซี่โครงหมูมะระก็จะเป็นมะระจีนหน้าตาแบบนี้หั่นเรียบร้อยแล้วนี่ดูตาใหญ่ๆอย่างนี้นะครับขมน้อย นี่ครับนี่ครับตาเขาใหญ่มากเลยขมน้อยแบบนี้นะครับ และนี่เป็นซี่โครงหมู หั่นเป็นแบบใหญ่ๆยาวๆอย่างนี้นะครับว่าสะใจดิ สะใจวัยรุ่นแน่แบบนี้นะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มาแต่มะระนะครับจะมีเพื่อนมะระด้วย ผักกาดดองกระป๋อง กระเทียม พริกไทย รากผักชี ก็ต้องพูดให้ถูกนะครับตามสูตรเลย เดี๋ยวอาจารย์รากผักชี นี่นะครับการโขลกของเรานี่ก็จะโขลกให้ แหลกละเอียดแบบนี้เลยนะครับเนี่ยแบบนี้ ผักกาดดองกระป๋องนะครับ เราก็จะเอาออกมาหั่นก่อนเพราะว่าชิ้นเขาใหญ่ นี่นะครับชิ้นใหญ่ เอาไปเลย เครื่องที่โขลกไปแล้วนะครับใส่ในหม้อเลยหม้อนี่ต้มน้ำรอแล้ว นี่นะครับเราจะโขลกละเอียดนะครับแล้วเราก็จะแบบ นี่เขาก็จะ หอมนะครับหอมทั่วน้ำเนี่ยทั่วถึงเลยเนี่ย แบบนี้นี่น้ำเดือดแล้วนะครับก็จะใส่ซี่โครงหมูลงไป มาละนะครับใส่ลงไปเลยเฮ้ย ร้อน แล้วก็จะตามด้วยผักกาดดอง ใส่ลงไป วันนี้ก็ใช้ผักกาดดอง3กระป๋องนะครับใส่ไปหมดเลย นี่ ใส่ไป ปรุงรสกันเลยนะครับซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว น้ำตาล ผงปรุงรสก็ไม่ต้องเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวความหวานก็จะออกมาจากกระดูกหมูนะครับต้มไฟอ่อน1 ชั่วโมง ครบเวลาแล้วนะครับ1 ชั่วโมงเปิดไฟอ่อนๆนะครับ นี่ ได้แบบนี้ จัดใส่ชามเสร็จแล้วนะครับก็จะโรยด้วยผักชี ต้มมะระซี่โครงหมูพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ก็น้ำก็ไม่มีรสชาติขมนะครับแต่ถ้าเกิดว่ากินมะระก็จะมีรสชาตินิดหน่อยนะครับ ขมเป็นยา ต้มมะระซี่โครงหมูขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ บะหมี่นะครับ ผักกาดดองกันเลย มาละครับมะระไม่ขมอ๋อมาแล้วได้ <laughs> ต้มซี่โครงหมูนะครับ ก็ นุ่มๆ1 ชั่วโมงนี่ก็ เพียงพอนะครับ นี่ครับโอ้โห ร่อนเลย ไปครับไปครับโอ้